อ๊อฟ-พงษ์พัฒน์หวนกำกับหนังรัก ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ชวนพิสูจน์ รักบริสุทธิ์ สิ้นสุดการรอคอย ปล่อยทีเซอร์ภาพยนตร์รักโรแมนติกเรื่องใหม่ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ของผู้จัดไฟแรง บีบี – เอกนรี วชิรบรรจง ภายใต้การผลิตของบริษัท Act Art Generation จำกัด จากฝีมือของผู้กำกับมือทองวงการบันเทิง อ๊อฟ-พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ที่ตั้งใจถ่ายทอดความประทับใจถึงคุณผู้ชมอีกครั้ง หลังภาพยนตร์ Me Myself ขอให้รักจงเจริญ และ Happy Birthday ยังคงครองใจของทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งนี้ได้พระเอกสุดอบอุ่น ตู่-ภพธร สุนทรญาณกิจ ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกน้องใหม่ สตาร์-ศรัณย์ลภัส คำพา ตัวแทนความรักแสนบริสุทธิ์ ร่วมด้วยขิมจุราลัตน์ หานรุ่งโรจน์ แก๊ปธนเวศ ศิรินวัฒนกุล เอมณีรัตน์ คำอ้วน นาโยง พิเชษ เอี่ยมชาวนา บีมบุญยกร รัตนอำนวยชัย กัน กันชนุด เก่งการค้า เด็กหญิงแสนดี หิรัญสถิตพร ดูที่โมโนแม็กซ์ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again บทภาพยนตร์โดยคงเดช จาตุรันรัศมี เรื่องราวความรักของไทย ตู่กับวีขิม หลังแต่งงานไม่นานวีป่วยหนักและเสียชีวิต เวลาผ่านไปไม่นาน เพื่อนสนิทของไทยทั้งคู่ ชิน แก๊ป กับเพิร์น เอ๋ ได้คลอดลูกสาวชื่อวันใหม่ สตาร์ บ่อยครั้งที่ชินและเพิร์นมักจะฝากลูกสาวไว้ให้ไทยช่วยเลี้ยง เพราะวันใหม่ติดไทยมากๆ ไทยเองก็รักและเอ็นดูวันใหม่อย่างมากเช่นกัน วันใหม่มักจะสร้างความแปลกใจให้กับไทยบ่อยๆ มีอะไรที่คล้ายกับวี อดีตภรรยาที่เสียชีวิตไป จนหลายครั้งเขาอดประหลาดใจไม่ได้ พลางคิดเรื่องในอดีตของตัวเองว่าเกี่ยวข้องกับวันใหม่ในปัจจุบันได้อย่างไร ผู้กำกับอ๊อฟ-พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง เปิดใจให้ฟังว่า เป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความรักที่บริสุทธิ์กับความรักต่างวัย เป็นหนังแนวโรแมนติกอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วจะยิ้ม บางครั้งความรักที่สูญเสียไป อาจจะหวนกลับมาอีกครั้งก็ได้ แต่ถ้าเรามีความรักที่ให้กันทุกอย่างก็จบ สำหรับตู่เป็นตัวแทนผู้ชายอบอุ่นที่ละมุนมาก ส่วนน้องสตาร์เป็นนางเอกใหม่ที่ทุ่มเทตั้งใจทำงาน และพร้อมที่จะพัฒนาฝีมือ ผมขอฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับ ด้านตู่-ภพธรเผยว่าตัวละครไทยเป็นคนที่รักแฟนมากๆ บอกเล่าเรื่องราวที่ต้องสูญเสียคนรัก เวลาผ่านมานานแค่ไหนก็ยังนึกถึง ยังเสียใจและยัง move on ไม่ได้ แต่ว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเขาก็คือวันใหม่ ซึ่งเป็นลูกสาวเพื่อนสนิท เรียกว่ามีเด็กคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตทำให้ไทยมีความสุขยิ้มได้ ผมคิดว่าเป็นหนังที่มีพล็อตเรื่องน่าสนใจมากๆ แล้วทุกคนแสดงกันเต็มที่สุดๆ พี่ออฟก็ top form เหมือนเดิม ผมฝากผลงานเรื่องขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยนางเอกสตาร์-ศรัณย์ลภัส เผยถึงการทำงานครั้งนี้ให้ฟังว่า เป็นเรื่องแรกเลยค่ะ ที่ได้มาแสดง ทำการบ้านเยอะมากค่ะ เพื่อรับบทวันใหม่ ต้องร่าเริงสนุกสนาน เด็ดเดี่ยวมั่นคง โดยเฉพาะความรู้สึกที่มีต่อไทย แต่ต่อให้จะพยายามเข้มแข็งสักแค่ไหน วันใหม่ก็เป็นเพียงหญิงสาวที่ร้องไห้ได้ และเสียใจเป็น จริงๆ แล้วถ้าจะมองวันใหม่เป็นคนสองมุมก็มองได้ เพราะความผูกพันบางอย่างจึงยากจะอธิบายค่ะ ยังไงสตาร์ฝากผลงานเรื่องแรกของสตาร์ด้วยนะคะ เต็มที่และพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดค่ะ รวมลุ้นบทสรุปไทยและวันใหม่ได้ในภาพยนตร์ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ได้ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้น ออกอากาศ 8 ธันวาคมนี้